แต่วันนี้ดูแล้วหน้าตาของลุงมันไม่สดชื่นแจ่มใส มันก็แกว่งไปด้วยความวิตกแกว่งไปด้วยความกังวลถูกต้อง ดูหน้าของลุงแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ อึดอัดอึดอั้นในใจมีอะไรก็บอกมาลุง วันนี้กูมาหามึงแต่เช้าเนี่ยกูมาตามคำรับสั่งของพระนางจวนชม พระนางจวนชม แกเองก็รู้ดีไม่ใช่เลยว่าพระนางจวนชมนี่เป็นใคร <laughs> ทำไมกูจะไม่รู้ว่าพระนางจวนชมคือใคร พระนางจวนชมไม่เหตุไฟท้ายของเหนือหัวใจมงคลก็คือแม่แต่ของกู ถูกต้อง แต่บุคคลที่ไม่รู้เรื่องนี้ก็คือน้องชิดชนกน้องสาวของกู นับตั้งแต่เธออยู่กับกูในตั้งแต่อายุได้2 ขวบลุงก็มาเชื้อเชิญแม่ไปสถาปนา ให้ครองตำแหน่งมเหสีไขว่ซ้ายของราชาใจมงคล คือพูดง่ายๆว่ากูย้อมแมวขาย ย้อมแมวขาย ไอการที่คนเราย้อมแมวขายก็คือหวังกำไร หว่านพืชนี่ก็ต้องหวังผล และในการนั้นแม่กับมึงนี่สวยหยาดเยิ้มหยดย้อย จนองเหนือหัวเองนี่ไม่เคยล่วงรู้ว่าแม่มึงนะ เป็นม่ายแล้วก็ลูกสองเนี่ย ตลอดจนถึงเดี๋ยวนี้ผ่านไป16 ปีกว่าเจ้าประชายังไม่มีใครล่วงรู้ แล้วใครเปล่งปลายเรื่องนี้นะกูบอกให้กูตายโหง มึงพูดแม่เปียกว่าไงเปียก กู เป้ กูไม่เป้ เล่นติดหนังเบลออยู่ดักปัก กูกับกูใจง่ายว่าเป้ กูไม่เป้กูวันไว้ตานกูว่า เบื่อจากก่อน ไม่จ่ายอะไร ดาเบิด กูถามว่ามึงจะแปลงปลายในเรื่องที่กำลังปรึกษากันไหมเปียก ว่าไงเปียกสวัสดีอ่ะ กูนี่คนมีบุญคุณกับมึงนักมึงอย่าได้เปล่งปลายเรื่องนี้ ตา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 วัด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 ดี วัดดีพี่ก็เลยเดี๋ยวเอ็นยาวมึงค่อยหู ก็กูต่อให้ว่าดีเป็นวัดดีพี่ได้กัดมุกตายอ่อง แต้มยังจับคออีกต่างหาก ผมก็บอกกับเรื่องซ่อนใจตั้งปฏิญาณตนไว้เลยและการฐานคุณพลเกรียงไกร ว่าผมนายเปียกครับ จะไม่พูดเรื่องนี้พุทธพูนแก้วไม่รู้นะ มึงว่าเพื่อพูนแก้วกูไม่ได้พูด ถ้ามึงทนไม่ได้รถตาได้ออกดังรูโดรูโด จริงโอ้แล้วกูอย่าปากไอ้เหรียญแป๊กมันกากขก กูไม่แรง นี่แต่มึงไม่แรงสิ้นเดือนนี้เบิกเบี้ยเพิ่มเบิกอะไรแล้ว เบิกกาเงียบ <laughs> ไอ้เปียกมันฉลาดอะ เอาถ้าทุกคนไม่เปล่งปลายก็ไม่เป็นไร ว่าแต่วันนี้ลุง มึงคงจะจำได้เมื่อ16 ปีที่ผ่านมาเราพยายามใจร้ายป้ายสีว่าราชินีวิมลมานคบชู้ เพราะเราต้องการที่จะขับไล่องค์รัตตายาทั้งสองได้ออกจากนคร ทำไมจะจำไม่ได้เราตามไล่ล่าพยายามที่จะฆ่ามันซะด้วย แต่จริงๆเถอะไอ้ตายกูเจ็ดแม่มันอายุยืนนะ ยังไม่ตายลุงยังไม่ตาย แล้วมึงจงจำไว้อย่างว่าทุกวันนี้มึงทำอะไรมึงระวังหน่อยมึงอย่าเจ้ามึงอย่าโจมึงอย่าโห่ร้องให้มันลั่นนะกูบอกให้ เพราะในกันนี้เราได้เพชรตุนตรงเหนือหัวว่ามึงมีศักดิ์เป็นหลานในไส้คนเดียวของไอ้ชวนชม เป็นแค่หลานนะลุงแค่หลาน วันนี้เป็นแค่หลานแล้วก็บอกว่าไปเรียนต่ออยู่เมืองนอกแต่ในอนาคตมึงจะเป็นองค์รัตตายาท <laughs> ไอ้นั่นมันแน่นอนแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่แล้ว อนาคตของมึงมันกำลังจะแปรเปลี่ยนเป็นอนางออ๋อทำไมอะลุง ก็อยู่ดีๆวันนี้องค์เหนือหัวใจมงคลบอกให้กูออกติดตามองค์รัตตายาทพบเจอที่ไหนกลับคืนสู่นครโดยด่วน เพราะนั้นมึงจะนิ่งเฉยอยู่อย่างนี้ไม่ได้ จะให้จัดการยังไงว่ามา มึงออกติดตามองค์รัตตายาท แล้วมึงเจอที่ไหนกูจะฆ่ามันที่นั่น <laughs> มึงฉลาดแหลมล่ะ สมกับมึงเป็นลูกของไอ้จวนชม ว่าแต่วันนี้มึงมีอะไรที่จะปรึกษากูฮะ คือ กูไปรักชอบผู้หญิงคนหนึ่งมันชื่ออีเกสรลูกของตาน่วมแล้วก็อย่านิ่มไปขอเลยไอ้น่วมแก่ไม่ยอมให้ มึงจะไปยุ่งอะไรวะกับผู้หญิงจนๆ แต่มึงไม่มีคำว่าแต่ ปล่อยวางเรื่องผู้หญิงคนนี้จ้ะ เอาเวลาออกติดตามวงรัตตายาทมึงก็อย่ามา ในวันข้างหน้ามึงเป็นรัตตายาทเมื่อไหร่มึงจะเอานางสนมสักกี่ร้อยคนก็ได้ ว่าแต่มึงจะเอาไหวหรือเปล่า อันกูอยู่นานไม่ได้ตามที่กูสั่งกูไปแล้วไอ้โง่เอ้ย กำก็โง่สองกำก็โง่สามกำก็โง่ ไอ้แก่ไอ้กู เฮ้ย มานี่เปียกมา ไอ้ปูนแก้วด้วย ตันตันตันเอาเถอะ วันนี้กูมีงานให้มึงทำแล้ว แต่ทำพี่ก็จะได้ตายอะกูบอกยังไม่รู้อะไร ยืนไม่เหน่งสักเดียวปันปลื้อ ยุกยิกยุกยิกหยอกแงกเอา แล้วมึงกูยืนแดงปลื้อบอกกูยืนถึงนี้ก็ไม่ก้าวกลับ ใช่พอยืนถึงนี้ก็ก้าวล่วม ใช่กูไม่พอดีกลองกูนะ กลองวิดีโอนู้จับกูพยายามตอดกันเหนื่อยแล้วมึงนะ ตอดไปตอดมาอยู่กันไปอยู่ใต้โรงละกู เมื่อจ้าจูปนนี้ที่ก้าวกลองกันเนาะก้าวกลองในทุกกระปาบดี ก้าวไรก้าวจังยุดปัตตาลุงอ๋อ ก็ทำนาก็ทำนา โลกเจ้าหน้าต้องมีการเข้มแข็งต่อสู้ชีวิตคว้าควันอุปสรรคฮะ ได้มาจากใกล้มึงคิดเองไม่ใกล้หน่วยคุยก้าวบอกกู ไปแลได้ปัตตาลุงหน้าโปแกปัตตาลุงก้องตระกูลรักไม่ได้ว่าเด็ด มีการสาธิตเรียบร้อยในการทำนาปลูกข้าวข้าวไรเบอร์รงคอยไรเบอรี่ ไรเบอรี่อ๋อแล้วจะไรกับข้าวกลองกันก็บอกก็เรียกข้าวกลองอ๋อ ข้าวกลองนี่ก็ใต้ออกตูดตาไตเบลือ ข้าวกลองนู้ก็กินเผื่อสุขภาพแกเน็บจ้า มึงก็ใช่ไหมอันแต่ก่อนมึงกินแล้วรอยแม่เต้ากูรู้สึกว่าจ้าจ้า พอตึงแกได้ข้าวกลองจากจะให้ ออกจากจะให้ปอนเป็นอัมพาตปลามปอน จัดมินโอ้ ทีนี้เอาเต้นไม่ต้องว่างเต้นเอาเวลาออกติดตามวงรัตยา ชวนกู ไม่หรอกไอ้ปุ่นแก้วกูปล่อยมึงออกติดตามวงรัตยาส่วนกูจะออกติดตามอีเคสน แล้วเตือนถ้าคนมาจีบน้องที่จะนอกตำเพื่อ คนมาเกี่ยวปาราศี มึงไม่ต้องเป็นห่วงไอ้ปูนแก้วไอ้เปียกมันดูแล และอย่าเปล่งปลายเรื่องนี้ให้หนูนุ้ยไอ้เต้งอีหนูเน่านี่มันรู้ซะด้วยว่ากูไม่อยู่บ้านก็ใช่ไหมเรียบร้อย มาแต่ในการที่เราที่ทำงานมันต้องคู่กับเงินเงินต้องคู่กับงาน นี่เรามาที่นี้มึงแลปูนแก้วมาอนุรักษ์วัฒนธรรม อนุรักษ์วัฒนธรรมไอ้เปียก กูอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของสมบัติของชาติ แต่มาด้วยหัวใจก็จริงรอยแต่ด้มเปล่าเหยียดปอมมือกีตาร์กินรถทาง เตือนแล้วในหัวรถกระป๋อยเอ็นปั๊มปอต่อต่อเลือแต่มุนไว้แบบนั้น รอยจอดไม่หยุดจอดปักเดียว อันต้องเกิดว่าเล่นไปก้าวรอยจอดแกล้งมันไหนว่ารถตู้แกได้ ไปตึงเอ็นปั๊มจอดไปตึงเอ็นปั๊มจอด เตือนแล้วแล้วคนไหนว่ารถคนหนึ่งนี่ไอ้เปียกมึงเผื่อรอว่าคนเหยียดปอมมาจ้องกัน แล้วตั้งแต่ละกันเหยียดปอมแยกปิดปลาไป รอยแล้วคนรวยไปโยรถเสียห่างไป คนรวยไปโยรถต้มจักเมตาไป ตึงจ้องกันนี่ไอ้เปียกจ้องกันนิ้ว รวยกันแหละแต่ไม่เบียใจกากากแวรวยหรือเรารวยแบบจนจน รวยแบบจนจนแต่ว่ารวยน้ำใจเข้าใจว่าเอากูได้รู้ไปละ เตียนแล้วจัดลำบากนี่เราครอบคุณลูกกูและที่มานี่ถ้าเกิดว่างานกูกับเงินเงินกูกับงานร้อย ป่านนี้ ร้อย มึงแลตะขอบคุณนุ อาจารย์รัฐมั่งอาจารย์เคบีก็อาจารย์ใจ มือตับอาจารย์ ร้อยแล้วอาจารย์ชีน มึงแลลูกกูว่างอีได้มากรอบวันนี้ยังตั้งแก๊กยังตั้งไทยยังตั้งชีน มึงโรเปลือแล้วเอานี่ชีนนั่นตีบง แล้วตึงแก๊ก ตีจริง มึงโรเปลือแล้วว่าแก๊กแมลนแล้วแหละอ่ะ แรงรุ่นนั้นเลยตามใจรุ่นไหนและเรื่องแม่นนี่ไม่จำปลานี่แล้ว กูที่บอกให้รู้จะเลย เตียนแล้วไงนี่ถ้าเกิดโกกับงานดีนี่วันนี้ต้องก็บอกเลยครับก็ไปร้อย นั่งยิ่งจะวันชอบปลอมน้อยกูไปเล่นั่นน้อยแล้ววัดลมบัว ได้ก้อง นี่ต้องเกิดว่า nazatv 24 ชั่วโมงใจโลโกกันป่านนี้ร้องเพลงเตือนแล้วเตือนแล้วอันนี้ก็เตือนกันนกดีนี่มึงนะ มึงอย่าแรงกันอาจารย์โกรธลูกกูยออยู่นี่ถ้าเกิดก็ไม่มาให้แล้วไม่ตายนี่อย่างดีแต่ก็มีน้ำใจตึงพอนั้นกูไม่สน ไม่สนเพื่อกูมาด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจมาอนุรักษ์วัฒนธรรมเหมือนกับลูกกูจุดเนี้ยมาด้วยหัวใจไม่ปลื้มได้ ก็ปะเนี่ยเปียกกันนั้นมึงเอาแต่หัวใจไปนะซอยเบียร์กูเวงปอง เอาเต้ยเปียกไว้เงินมึง 50,000 50,000กูใส่เปล่าก่อน แล้วกูที่รายงานให้สามารถกูปอบองค์ดัตตายาตมึงเอาไม้กูกล้าถึงว่าบันไดบ้านเราได้ตายกูบอกกันเนี่ย เอาเต้ยเปียก งั้นมึงรายงานให้กูรู้ด้วย รับรองที่โตไปทันทีเลยอัลโหลคิดถึงแทบตายอยากตัวแทบบ้าแต่ติดที่คำว่าการุณาเธอเมินด้วยค่ะไม่รู้อะไรแม่งเอ้ย อย่าทำดองเปลือก ให้มึงได้เบี้ยมาเด็กๆจะขาเบิดดองเปลือก ไปต้มตอบทำบุญไปทำบุญแล้วคุณจำดอง มึงแหละก็ทำบุญเบี้ย20 ล้านก็ไม่ได้ก้องแล้วมึงรอไหมไงว่าบ้านเมืองนี้บ้านใคร บ้านเมืองคนดัง บ้านเมืองคนดัง บ้านเมืองก้อยมึงแลตนุหลาสุดดังเพียงปรางเลย ก้อยตูนก้าวคนละก้าว แต่ใจมึงไม่ทำก็มั่งไอ้เปียก ตูนก้าวคนละก้าวนี่เบอร์ทุกวันนี้เบอร์กูก็ก้าววันละก้าว ร้อยเมาเหล้าขาวฮาว มึงแย่กูก้าวที่ไล่ก้าวเพื่อ ขนาดก้าวหนึ่งก็ได้ตดแล้วเบลอโยพวกนั้น เมืองนี้เมืองคนดังเมืองคนดัง ตึงพอนั้นแล้วทำตัวดีนะเพื่อไปล่วงก็ร้องมาแล้วทำบุญเราจะได้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง เอาเบี้ยงั้นไปทำบุญทำเปียก เอาไปทำบุญหมดแล้วกูใจเลยเอา เราไม่ต้องทำหมดก็ได้แต่ไปถึงมึงพาไปเตโตโมนะ พอพาไปเตโตหมู่หน้าไปถึงนมัสการพระเจ้าก่อน แล้วกูอธิษฐานไม่เป็นอยากอะไร มึงแลบททีนี้ก็ทำสีขาวสะอาดตาสีขาวหมายความถึงความที่บริสุทธิ์ฮะ คือแลตะเปลือกหันไปแล ขาวเหมือนปุยควายเลยนั่นคือความบริสุทธิ์ไปถึงมึงอธิษฐานเอาเบียร์รวมกัน สร้างบุญสร้างกุศลทำเพื่อทำให้กูแลไม่อยาก เอาเบียร์งั้นได้เปลือกแต่มึงได้มาจากเด็กเดียวมันอัปมงคลเขาจะ มาถึงตั้งกับบนแบดหัว ตั้งดโบสามจบ แล้วก็มึงบอกไปเลยอธิษฐานแล้วมึงก็ว่าพุทธังเอาก็ตั้งใส่ตู้ธัมมังเอาก็ตั้งใส่ตู้สังฆังเอาก็ตั้งใส่ตู้เพราะนั้นเดี๋ยวแย่งโปร่งลงไปเลย ทำแรกที่ สมมุติว่านมัสการพระสมมุติว่าต้องนะโมสามจบ สมมุติว่าอธิษฐาน พุทธังเอาก็ตั้งใส่ตู้ธัมมังเอาก็ตั้งใส่ตู้สังฆังเอาก็ตั้งใส่ตู้ เพื่อ กรรมการวัดไม่อยู่กูตุบตู้เอาตังฮะ โยปนัน แล้วเจ้าเบื่อเจ้าเปลือก มาดู กูอยากอีกราบนมัสการแล้วก็บอกจนไปตึงตานเจ้าวัดวัดคณะหมู่สงฆ์ตั้งไล่ ว่าเพื่อ ให้กูมาอยู่ตามวัดนี้ ให้กูมาช่วยมั่งและรับรองว่ากูเตี้ยเบี้ยไงถ้ากูมาบวชอยู่ที่นี่ มึงช่วยหาเบี้ย ด้วยการที่ในเรื่องของการสวดทุกวันนี้มึงแล้ว ไม่ใช่สวดธรรมดาเหมือนแต่แรกขนาดปลามึงรู้จักปลานู่ไหมโยปลานี่เหรอปลาไรหมาตุยนุยวะ มึงแล่ไหนกูแล่จากตัวตัดจองอัน จองนาซาเลยกูเว้น เรียนติดโกกับไอ้ติดโกกันกับ ปลาครู ราชันกูจำได้ ปลาครูราชันแล้วมีมุกล็อกไปในตัวมีร้องเพลงปรางกันแรงว่าเอกชัยแล้ว เตียนแล้วพอเวลาไปเตียนเรามุ่นไปบ้านเราเตดอนซักเต่าดอยแสนซอง ปลาจ้องรูปไปกับลิเกวงหนึ่งกัน <laughs> ลิเกไรนัวลิเกเตลงอยู่แก่เรา ตึงเตียนแล้วเวลาเตะนี่ไม่ใช่เตะธรรมดาหน้ากว้างตึงจริงเวลาสวดแล้วโอ้ย มึงทำได้ไหมเปียกเวลามึงสวดบทไหนได้มั้งกูสวดได้อิติปิโสต่อยลัง มึงนี่ เดือนสวดให้คนเขาควังมั่งได้บุญสักเดียวก่อน แต่ว่าปันพื้กูก็ นี่แหละกูมึงรู้จักกาตาโปฏิบัติกาตาป้องกันไปติดเปล่า นี่ก็สวดกันเลยสวดบนข้ามปีเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตและครอบครัวและก็อนาคตและแผ่นดินของชาติ สวดว่าพลูแล้วสวดให้ดีแล้วก็ต้องมีการประสานเสียงหน้าควัง และรับรองที่นี้จะได้เบี้ยคลังวันนี้เลย ตึงกูไม่ได้ไปวิ่งกับปีตูนกับกูว่าเบี้ยให้ได้อันนี้ลองว่าไปล่วงควังแล้ว บูรพารัตมิงพระพุทธคุณังบูรพารัตมิงพระธรรมเมตังเดี๋ยวไอ้นี่ยันก็สวดแบบธรรมดา ในมึงสวดแหละบูรพารัตมิงพระพุทธคุณังบูรพารัตมิงพระธรรมเมตังบูรพา แต่สวดเหมือนปลาแค่ อันแหละน่าเลื่อมใสและศรัทธา แล้วมึงสวดเพื่อได้เบี้ยบูรพารัตมิงพระพุทธคุณังบูรพารัตมิงพระธรรมเมตังบูรพารัตมิงพระสังฆานังทุกขโรปักขยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพโทสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เดี๋ยว มึงช่วยรับมั่งไงลูกกูก็มากันจากปัดลุงไม่รับเลย ช่วยประสานเสียงเหมือนลูกเดนอ่างเต้ว บูรพารัตมิงพระพุทธคุณังบูรพารัตมิงพระธรรมเมตังบูรพารัตมิงพระสังฆานังทุกขโรปักขยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพโทสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวันใจเยสัพพะตะนังสัพพะละพังปะวันตุเม รักกันตุตุรักกันตุ กลายเปียกดับร้องได้เบี้ยทำบุญแต่ก็ไม่เต่าเลยเอา แล้วตรวจเพื่อได้เบี้ยยังเลยโอ้ รอยกูช่วยโอ้กันเลยเพื่อปนูไม่พอ พรำก็จะมาเดินเพื่อนแล้วเรานุกกัน ตรวจปัดนี้ได้เบี้ยบูรพารัสมิงพระพุทธคุณังบูรพารัสมิงกุดเราก็ปังบูรพารัสมิงร่วมเราก็ปังบูรพารัสมิงเราต้องการตังบูรพารัสมิง วายน้อยจัง โอ้เดี๋ยวกูแลเบลอเบลอปะนี้ ออกติดตามองค์รัตยาต่อเดียว ออกติดตามองค์รัตยาต่อเดียวเราตีเดินหรือว่าป่ารถ ต่อเดียวใจกูเสือจักกันกูไอ้ล่วงปอวัดเนี่ยเสือ ให้พิธีกรทางศาสนาที่เนี่ยประชาสัมพันธ์นั้นเสือให้ รถร้อยกูไม่เบื่อเติมมันไม่ต้องเติมมัน รถเสียกูไม่เอาไม่ใช่รถเสียมึงสาบานว่ามึงเอากูสาบานว่ากูเอา ถ้าเกิดมึงไม่เอาต่อเดียวใจก็ให้ลูกสาวมึงขี้แตกวันแต่งงาน กูก็ให้ลูกสาวกูขี้แตกวันแต่งงานกูเอา ก็ให้แม่ตามึงนอนตายกับลิ้นว่านอกจานกูสาบานแม่ตากูนอนตายกับลิ้นว่านอกจานกูเอา รถได้น้องเปียก ต่อเดียวใจแต่มึงไม่เอาให้กูแค่ก็ รถได้ รถน้ำซับ ไว้น้องเปียก จอยเราไอ้กูแค่โกมา ใช่ แต่ผมจับรถเราจอนั่งใจ จอนั่งใจก็ติดโปรโมเตอร์อ่ะ กูแรกคุณนายโยงาม นัวกูเห็นแล้วจริงไงคุณนายคุณนายไรคุณนายเรียม คุณนายเรียมนายโกกับไอ้ควันนะติ นี่โกกับติบ ก็ไม่ใจปลื้ออยู่ช่วยมันดมกลอกเลยคุณนายเรียม อยู่ช่วยมันดมกลอกปลื้อแล้วแต่ว่าก็ปะนั้นแล้วมันดมกลอก จอยอยู่หน้าแกวกว่า เออไป ได้ ไม่รู้แน่เปียก กูกลมเลย ดูหน่อยได้แข่งวัดไม่รู้ก็ตั้ง วางแผนการนั้นแยบยน กลอุบาย วางแผนการแยบยนกลอุบายให้ไหนสนใจดำเนินการ งานที่ตั้ง ออกตามหากาวิมลมานที่นอกวังตั้งนิตานที่ใจพี่ ยกอีตีขึ้นให้ชม ขึ้นให้ชม